สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปนะครับชมไปวันนี้ไม่ชิมนะครับพามาเที่ยวนะครับเป็นร้านขายบีบีกันและอุปกรณ์นะครับทางด้านของทหารแต่อุปกรณ์ส่วนใหญ่นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่สะสมนะครับเป็นของจริง นะครับจากอเมริกาผมพามาดูนะครับ ขออนุญาตเจ้าของร้านเขาแล้วคือคุณต้นนะครับคุณต้นนี่เป็นนักสะสมนะครับแล้วก็มาจากสุไหงโกลกมาอยู่ที่เชียงใหม่ ร้านนี้จะไม่มีชื่อร้านนะครับมีอยู่3คูหานะครับก่อนจะถึง แยกสันป่าข่อยประมาณสัก50 เมตรนะครับก็จะเจอร้านนะครับร้านจะอยู่ใกล้ๆกับร้านผัดไทยครัวบ้านยิ้มนะครับก็เป็นอ c เซสซอรี่ที่เรา อยากให้มาชมกันเป็นอ c เซสซอรี่สำหรับคนที่ชอบบีบีกันนะครับแล้วก็ชอบสายทหารร้านมีอยู่3ห้องนะครับห้องที่2จะเป็นห้องเกี่ยวกับ ขายตะเกียง Coleman นะครับเป็น Coleman ของแท้สั่งมาจากเมืองนอกนะครับ ไม่ใช่ Coleman บ้านเราหรือ Coleman ที่เป็นของก๊อปนะครับจะให้ดูหีบห่อวัสดุของเขาที่เขาแพ็กเกจนะครับ จะเห็นความเก่าของกล่องนะครับนี่เป็นสายแคมปิ้งหรือสาย Coleman จริงๆนะครับก็พามาดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็น bike touring หรือ camping camper van นะครับถ้าชอบหรือสายแคมปิ้งต่างๆนะครับก็มาดูได้นะครับที่ร้านนี้นะครับมาพูดคุยกันนะครับมาขอข้อมูลนะครับมา แลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับสำหรับสายแคมปิ้งผมให้ดูนะครับหรืออุปกรณ์บางตัวที่ชำรุด นะครับเสียหายหาไม่ได้ลองมาคุยกับทางคุณต้นเขาดูก็จะช่วยสอหาให้นะครับคุณต้นนี่ก็เป็นคนใต้มาจาก สุไหงโกลกนะครับก็มาอยู่เชียงใหม่ได้ประมาณ15 ปีนะครับก็ให้ดูนะครับก่อนจะถึงแยกสันป่าข่อยประมาณ50 เมตรนะครับร้านอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่ที่ถนน บำรุงราษฎร์นะครับก็ให้ดูนะครับนี่ก็มีร้านของเขาที่เขาใช้สำหรับรับรองนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละ ความชอบนะครับจะมีกลุ่มของที่เล่นบิ๊กเล่นบีบีกันนะครับกลุ่มที่เล่นทางด้านของพวกแคมปิ้งหรือกลุ่มที่เล่น จักรยาน bike touring นะครับก็มานั่งคุยกันร้านนี้ก็จะมีอาหารง่ายๆนะครับให้ทานกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเครื่องดื่มนะครับเพราะว่ามานั่งสังสรรค์กันนะครับพูดคุยกัน นะครับก็มี สิ่งที่เป็นสันทนาการพวกการปาเป้าอะไรด้วยนะครับก็ให้มาดูนะครับนี่ครับร้านเขาตกแต่งสไตล์น่ารักนะครับ ของนี่เป็นของที่ สะสมไว้นะครับคุณต้นเขาสะสมไว้นะครับก็ให้ดูร้านเขานะครับผมพามาดูนะครับเป็นของแปลกใหม่อีกที่หนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรียกว่าอันซีนนะครับร้านก็เปิดแบบกึ่งไม่เป็นทางการนะครับก็ใครมาก็มาพูดคุยมาสนทนามารับประทาน เครื่องดื่มหรือ นั่งพูดคุยกันได้นะครับก็ให้ดูร้านเขานะครับน่ารักมากนะครับนี่มีหลากหลายนะครับอันนี้เป็น ทางด้านพวกแคมปิ้งนะครับสายแคมปิ้งก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เสื้อขาวนี่เป็นคุณต้นนะครับเจ้าของร้านนะครับ ถ้า สนใจหรือ อยากจะมาสอบถามเรื่องของตะเกียง Coleman ก็มาสอบถามได้นะครับพามาดูหลากหลายนะครับ เป็นของที่ สั่งมาแล้วเป็นของเก่านะครับ ให้ดู นี่ครับให้ดู อันนี้Coleman คุณต้นก็นำมาโชว์ให้ดูว่าอันนี้ของจริงนะครับของแท้ นะครับ สำหรับกลุ่มที่จะมาเที่ยวหรือใช้เรื่องของแคมปิ้งนะครับก็ย้อนกลับมาอีกจุดหนึ่ง ที่เริ่มต้นเมื่อสักครู่นะครับก็ให้ดูนะครับว่าร้านเขาเนี่ยสำหรับคนที่ชอบสายบีบีกันนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์นำเข้านะครับเป็นอุปกรณ์สะสมนะครับของคุณต้นเขา เอามาจากอเมริกานะครับก็เป็นของแท้นะครับใครที่สนใจทางสายนี้นะครับก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับก็อย่าลืมนะครับรายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปนะครับชิมไปชมไปกับผู้พันวันนี้พามาชมนะครับก็เห็นไหมครับว่าคนที่มีใจรักทางด้านนี้ก็จะชอบจริงๆนะครับก็พามาดู นะครับอุปกรณ์สะสมของเขานะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นเป้ของอเมริกาแท้นะครับนำเข้ามาจากอเมริกาแล้วก็สำหรับสายที่สะสมจริงๆดูลักษณะของการเก็บของ รักษาของเขานะครับจะอยู่ในตู้กระจกนี่นะครับกันฝุ่นกันอะไร นะครับก็จะมีพวก กันแมลงด้วยก็มีพวก ยากันแมลงไม่ให้มีมดมอดหรือ อะไรมากัดนะครับแทะทำให้เป้พวกนี้เสียหายราคาแพงนะครับเป้แต่ละตัวไม่ได้ติดราคาขึ้นอยู่กับรายการพูดคุยกันชอบแบบไหนก็มาพูดคุยกันนะครับ รายการผู้พันพาเที่ยวปั่นไปเที่ยวไปชมไปกับผู้พันนะครับจะพาไปเที่ยวหลายๆที่นะครับที่แปลกๆอย่างตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้เป็นแบบคล้ายๆว่าเฉพาะกลุ่มนะครับแต่คนทั่วไปมาได้ครับไม่ได้ว่า ไม่ได้เล่นบีบีกันหรือจะมาชมมาอะไรไม่ได้นะครับมาชมได้นะครับแล้วพบกับรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่อง TikTok YouTube นะครับ Facebook Instagram ชื่อช่องเดียวกันนะครับผมจะพาไปเที่ยวนะครับที่แปลกๆใหม่ๆนะครับที่ที่เราไม่เคยไปนะครับหรือเป็นที่ที่แนะนำได้นะครับว่าถ้าเรามาเที่ยวแล้วเราก็จะได้ความรู้ด้วยนะครับอย่างตะเกียงของColeman นี่ก็มาถามคุณต้นได้นะครับได้ความรู้นะครับหรือ มานั่งพูดคุยกันอย่างเงี้ยนะครับใน ในส่วนที่เป็นห้องรับรองของเขานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอ ให้คนอย่างฉันฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของ